5 นาที 27 วิต่อจากนี้หนูจะเล่าจักรวาล multiverse ให้พี่นุกฟังค่ะ คือเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่า Uranus 2324 นะคะ เพลงประกอบละครโดยพี่ ZomMarie เป็นหนัง อวกาศเรื่องแรกของประเทศไทย
ระหว่างทา ง อาจมีความรักที่หล่นหาย
เพราะว่าเชื่อในเรื่องของจักรวาล multiverse ค่ะ จักรวาล multiverse คือ จักรวาลคู่ขนาน
ไปอย่างนั้น
คนนี้ชื่อแคทค่ะ ส่วนคนนี้ชื่อลิน พี่จะสังเกตว่าแคทกับลินอ่ะจะมีหลายๆ character เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ เขาเกิดทุกชาติอ่ะเขาก็ชื่อแคท แล้วเขาก็ชื่อลินตลอด เขาเจอกันในทุกๆที่ค่ะ อย่างที่เนี่ยเขาเจอกันที่พังงา ใน verse สมัยสึนามิ
ไม่ว่าเธออยู่ตรงไหน
แล้วเขาก็ตามหาตัวเองกัน verse เนี้ยเป็น verse ปัจจุบัน คนหนึ่งเป็นนักบินอวกาศ คนหนึ่ง
กี่ล้านปีแสงที่ต้องออกเดินทางไป
เป็น นักกีฬา freedive
ฉันจะตามไป
เขาก็เลยคิดกันว่า แล้วในความเป็นจริงแล้วมนุษย์คนเราอ่ะ
เธอที่ไหน
คนหนึ่งขึ้นไปบนอวกาศ คนหนึ่งอ่ะดำดิ่งลงมหาสมุทร มันจะมีโอกาสที่ความรักของคนเรามันจะมาเจอกันจริงๆไหม
ต่อให้แสนไกล
แล้วคนคนหนึ่งแล้ว เตอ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 อะเขาหลุดจากวงโคจรไปใช่ปะแต่ว่าพี่นุ๊กต้องดูเองนะหนูเล่าได้แค่นี้พี่นุ๊กไปดูเอง โอเค ใช่แค่อยากจะบอกว่า สุดท้ายแล้วอะค่ะ เราอะมักจะมีตัวเราเอง อีกจักรวาลหนึ่งเสมอ ไม่ว่าจะเป็น สมัยไหนก็ตาม เพราะว่า เราจะพาจิตของตัวเอง พาร่างของตัวเองอะไปอยู่ในแต่ละ verse เสมอ ซึ่งอย่างในเรื่องนี้ค่ะ มีทั้งหมด 4 verse
ขึ้นไปข้างบน แต่แคทอยากลงไปข้างล่าง ไปกันคนละทาง
ไปกันคนละทาง
คงเจอกันละมั้ง
คงจะเจอกันละมั้ง
อธิษฐา
โอ้ย
ให้เธอกับฉัน
คนหนึ่งดำดึกดิ่งลงมหาสมุทร คนหนึ่งขึ้นไปอวกาศ มันจะมีโอกาสได้เจอกันไหมเนี่ยแหละคือความสนุกของหนังเรื่องนี้ ซึ่ง สุดท้ายแล้วแค่ขอแค่เชื่อเรื่องความรัก โอกาสก็จะทำให้ เรามีโอกาสได้มาเจอกัน ไม่ว่าจะเป็นจิตเราผูกกัน ร่างกายเราผูกกัน หรือว่าเราจะไปที่ไหนก็ตามอ่ะ มันก็ยังมีโอกาสได้มาเจอกัน ไม่ว่าจะกี่ล้านปีแสงอ่ะ มันเป็นเพลงที่ฟังเราเศร้าอ่ะ คงจะเจอกันละมั้งอ่ะแม่ ฉันคิดถึงเธอ เมื่อวานพี่นุกบอกว่าพี่นุกเหมือนมีคุณแม่ มาอยู่ในชีวิตใช่ป่ะแล้วก็แบบเหมือนเขากลับมาหาอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย ซึ่งอันเนี้ยน่าจะเป็นจิต แต่แท้ที่จริงแล้วอะถ้าคนเราอะเนาะไม่ว่าจะเป็นครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ ไม่ว่าจะเป็นแฟน หรือว่าจะเป็นใครก็ตามที่เราเอาเขาอะเข้ามาอยู่ในชีวิตแล้วอะ เรามักจะไปเจอกันในอีก multiverse เสมอ แม้เพราะว่าเราจะได้เจอกันใหม่ค่ะ ต้องเจออะไร ฉันยังมั่นใจถ้ามีรักก็มีหวัง สุดยอดมากเป็นหนังจักรวาลของประเทศไทยที่หนูอยากจะให้ดูเพราะว่าพี่หนุกเป็นคนหล่อมากค่ะ <laughs> อันนี้ไม่เกี่ยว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  ฉันคิดถึงเธอ มีใครคนหนึ่ง รายงานตัวครับ เฮ้ยพี่นุกหล่อจริงๆค่ะทุกคนค่ะติดตามได้ใช่เขาเป็นคนหล่อมาก คือดิฉันน่ะอยากจีบเขามากเขาหล่อจริงๆ <laughs> เวลาเล่นเล่นซึ่งในความเป็นจริงแล้วอะ แค่จะบอกว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละ verse เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละที่อะค่ะ มันจะมีเราเองอีกคนหนึ่งเสมอ เพื่อที่จะได้เจอกัน ถ้าสมมติว่าเราเชื่อว่าเราคู่กับใครแล้ว วันหนึ่งเราก็จะได้เกิดมาคู่กัน ซึ่งนักแสดงหลักค่ะ ชื่อฟรีนสโรชานะคะ ก็คือคนเนี้ยชื่อฟรีนสโรชา คนอีกคนหนึ่งชื่อเบกกี้รีเบคก้าณตอนนี้ถือว่าเป็น girl love เบอร์หนึ่งของประเทศไทย หนูก็เลยอยากให้พี่ นุกนะคะ ได้ลองดูซีรีส์เรื่องนี้ เพราะว่า พี่นุกหล่อมากค่ะ ไม่มีอะไรเลย <laughs> เผื่อว่ามันจะตอบโจทย์กับสิ่งที่เหตุการณ์ในชีวิตที่ได้เจอค่ะว่าแบบ เอ้ย ใช่ไหม ถ้าสมมติว่ามันไม่ใช่ multiverse หรือว่าแต่หนูเป็นคนเชื่อเรื่อง multiverse ไปแล้ว เพราะดูซีรีส์ดูภาพยนตร์แค่เรื่องเดียว เดี๋ยวเริ่มคืนนี้เลยค่ะงั้นเย้ จบเสร็จแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะหนูจะถามพี่นุกว่า พี่นุกเป็นเบคฟีนหรือเป็นฟีนเบคนะคะ เบคฟีนถ้าใครอยู่ข้างหน้าจะเป็นโพซ้าย ถ้าสมมติว่าเป็นเบคฟีนเนี่ย ก็คือเบคอยู่ข้างหน้าเป็นโพซ้าย โพซ้ายคือเป็นผู้ชาย ถ้าอยู่ข้างหลังเป็นผู้หญิง